สองสามีภรรยา ชื่อนายทองใบกับนางสายหยุด มีอาชีพเลี้ยงกบขาย เขามักนำกบไปขายที่ตลาดเป็นประจำ เช้าวันหนึ่งนายทองใบกำลังทำกบไปขายในตลาด มีกบตัวหนึ่งนายทองใบจับขึ้นมากำลังจะทำสังเกตเห็นว่ากบมีน้ำตาคลอเบ้าเหมือนกับจะร้องไห้ เอ็งทำเร็วๆเข้าเดี๋ยวได้เอาไปขายที่ตลาด นางสายหยุดพูด จ้าที่รัก หลังจากนายทองใบกลับจากตลาด มีผู้ชายผู้เฒ่าคนหนึ่งอยู่ใต้ต้นไม้ พูดขึ้นมาลอยๆ ใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นจะตามมาเร็ววัน นายทองใบเล่าให้นางสายหยุดฟัง นางสายหยุดก็หัวเราะด้วยความไม่เชื่อ ปีต่อมานางสายหยุดเริ่มตั้งท้อง ทั้งสองดีใจที่จะมีสมาชิกใหม่ เมื่อครบกำหนดคลอด นายทองใบไปตามหมอตำแยมาทำคลอด เมื่อนางสายหยุดและนายทองใบเห็นลูกตัวเองต้องตกใจ ลูกของเขามีหน้าตาประหลาดคล้ายกบ ชาวบ้านได้ข่าวต่างก็พามาให้กำลังใจ คืนหนึ่งนายทองใบเห็นหน้าลูกแล้วร่ำไห้ มันเป็นกรรมที่พ่อแม่สร้างขึ้นมา ลูกไม่น่ามารับกรรมแทนเลย วันรุ่งขึ้นเขาอุ้มลูกไปหาหลวงพ่อที่วัดใกล้บ้าน หลวงพ่อครับ ช่วยผมกับลูกด้วย ข้าช่วยเอ็งไม่ได้หรอก มันเป็นกรรมที่เอ็งสร้างขึ้นมา นอกจากคำแนะนำให้เอ็งไปทำไร่ทำสวนและเลิกฆ่าสัตว์ซะ ครับหลวงพ่อผมจะทำตาม นายทองใบรับคำ สองสามีภรรยาหันยึดอาชีพทำไร่ทำสวนแทน แต่อย่างไรก็ตามลูกของเขาก็ยังเป็นกบเหมือนเดิม ท่านผู้ฟังครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ช่องเงาบุญยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับ